นายจตุรวิทย์ นิโรธนรัตน์ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ นายสมศักดิ์ อรุณสุรัตน์ ประธานสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ นางสาวสุนี มังคลารัตนศรี ปลัดเทศบาล พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลและคณะผู้บริหาร ร่วมกันตรวจเยี่ยมการเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมปลายของโรงเรียนเทศบาลวัดวรนาถบรรพตและโรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพรตภายหลังจากที่ทั้งสองโรงเรียนได้รับการพิจารณาให้เป็นโรงเรียนนำร่องเพื่อเป็นต้นแบบในการเปิดการเรียนการสอนภายใต้มาตรการเพื่อการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ร่วมกับโรงเรียนอื่นๆอีก ห้า โรงเรียนในจังหวัดนครสวรรค์ โดยโรงเรียนเทศบาลวัดวรนาถบรรพตและโรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพรตผ่านการตรวจสอบจากคณะกรรมการอีกทั้งผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนและมีความพร้อมในการปฏิบัติตามมาตรการเพื่อการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในด้านต่างๆ โดยมีการดำเนินการเพิ่มเติม หนึ่ง คุณครูและบุคลากรในโรงเรียนต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และตรวจ เอ ที เค ครบ สอง ครั้งก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ หากคนใดไม่ได้ดำเนินการก็จะแยกให้ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ไม่ใกล้ชิดกับนักเรียน สอง ก่อนวันเปิดภาคเรียน นักเรียนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า และตรวจ เอ ที เค ครบ สอง ครั้ง หากนักเรียนคนใดไม่ได้ดำเนินการ ก็จะให้ทำการเรียนแบบออนไลน์ สาม จะมีการตรวจ เอ ที เค ในคุณครู บุคลากร และนักเรียนเป็นระยะ สี่ มีการเตรียมแผนเผชิญเหตุ สถานที่บุคลากรไว้ หากพบผู้ติดเชื้อ โรงเรียนจะสามารถดำเนินการในเบื้องต้นได้ ทั้งในส่วนของการปิดชั้นเรียน แยกนักเรียน และนำไปเข้ารับการรักษาได้ในทันที